สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวรองนี่
รีวิวเต้า
อร่อยมากๆเลย
อย่าเพิ่งผลักออกดิ
ก็สบายสบายนะ
ใส่สบาย
ล้มล้มล้มด้วยนะคะ
มันเคยเห็นไหมน่ะ
โอ๊ย หนู
เดินได้ไหมคะ เดินได้ไหมคะ
เดินได้ค่ะเดินได้เลยค่ะ เดินได้เลยค่ะ เดินได้เลยค่ะเดินได้
แล้วมันใส่ดีไหมคะ
ใส่ดีดีมาก
นะคะ
หนูชื่อชนะพัฒน์นะคะหนูชื่ออลิสานะคะ
อืม
เรียน อยู่อะไรนะเรียน
โรงเรียนอะไรอะคะ
ที่เราไปอ่ะ
โรงเรียนบ้านเจริญสุข
ใช่ค่ะโรงเรียนบ้านเจริญสุขแต่วันนี้ย้ายเรียนไปอยู่
สุภัยวัย
สุขไพวันแล้วนะคะ
อะค่ะ
ย้ายไปตรงไปแล้วนะคะ
ไปเป็นครูใหญ่เหรอ
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองหกสิบสี่สองเก้าสิบแปดสองสิบยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่โอเคแค่นี้กันนะคะว่าจะกันบ๊ายบาย